คนแต่สุดท้ายกับตันกลับถูกพวกตัวเองปฏิเสธความช่วยเหลือพวกนายเคยดูอะไรสนุกสนุกแบบนี้ไหมล่ะโรเบินจะตายทำไมเี้ย <laughs> ได้ยิยนเสียตโกนที่น่าสมเพชนี่ไหมตอนนี้มันทำหน้ายังไงเธอพูดอะไรของเธอเงอะเงอกเงอะงอแค่ค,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 คิบูกเฉยเลย เธอเนี่ยนะโรบินตอนนี้พวกเราก็มาถึงตรงนี้แล้ว,วดังนั้นฉันจะช่วยเธอนนั่หแล้วก็นนะถ้าช่วยแล้วเธอยังอยากตายอยู่แล้วก็ถึงตอนนั้นก็ตายไปเถอะ ไวหรือเปล่านะ่ยชอปเปอ,อ่าไม่เป็นไรแล้วล่ะว่าแต่เมื่อกี้นี่มันอะไรย่ะอ่าฉันพอจะเดาออกว่าใครทำลุงยี่ทำแบบนี้ฉัตนตาตรแรกก็หมดเรื่องอ่ะเจโลนึกแล้วเชียวในี่ทำอะไรของนายนะฮะถ้าโดนท่านนั่นก็ไปจังๆมีหวังพูดซ ฮะมีอะไรเหรอพวกนายอ่ะยาลุยแหลกลูกเตะหมูป่าบ้าไฟเฮ้ยฮึฉันมาถึงก่อนเป็นคนแรกโรบินจังกำลังรออยู่ต้องรีบไปช่วยเย้เจ้าหัวมอสนี่แกมาก่อนฉันได้ยังไงเนี่ยว่าไงมันช้าซะจริงเลยหลงทาหรือไงอ่ะอู้โอ้เฮ้ยนี่แกไปจำองพูดแบบนั้นมาจากไหนอ่ะฮะ